สวัสดีครับและนี่ก็คือเกมแข่งขันยิมนาสติกในเกมRobloxนะครับผม <laughs> เอาล่ะเราจะให้ทุกคนแข่งขันกันแล้วก็ใครทำเวลาได้เร็วกว่านั่นก็คือผู้ชนะยังไงล่ะ เอาล่ะเรารอคนอื่นเล่นก่อนนะครับ อ๋อไม่ใช่ยิมนาสติกนี่แข่งขันผ่านด่าน เอาล่ะถ้าตกลงไปก็คือฟาวเลยแน่เลย โหนี่เขาก็เป็นผู้หญิงนะครับ <laughs> โดด โหเก่งเว้ยเก่งเว้ย เหลือแค่30วินะครับเขาจะทำได้หรือเปล่า โอ้ได้แฮะ น่าจะตาเราแล้วไหม ตาเราแล้วหรือเปล่า โอ้ตาเราแล้ว เฮ้ย มาเราเล่นในคอมนะเว้ยเราขี้โกงนะจะบอกให้นี่ชืบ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  อ้า โอ้พระเจ้า โอ้ย เอาตายเลย อ๋อกระโดดแล้วมันเกาะให้เลยครับผมไม่รู้ผมไปกระโดดอีกรอบไงเลยตกน้ำตุย โอ้ยเอาใหม่ โอ้คู่แข่งขันในวันนี้นะครับโอ้น่าประหลาดใจจริงๆแต่ตอนนี้ช่วงที่ทุกคนกำลังรออยู่มาดูกันสิว่าใครจะได้ที่หนึ่ง อ้าว ขนาดเราร่วงเรายังได้ที่สองอีกเหรอ <laughs> ไอ้นี่คือคนที่ชนะรอบที่แล้วเมื่อกี้นี้นี่ ใช่ไหมวิจุดอุปสรรคต่างจากเดิมด้วยนะครับ โอ้ไม่เหมือนเดิมด้วยแรนดอมอันนี้อะไรอ่ะ เนี่ยผมงงไงแบบว่ามันแค่ยืนเฉยๆอะ <laughs> มันมีอุ้ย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 กระดานพลิก โห ทำไมมันเก่งจังเลยวะอ้าวตกน้ำ <laughs> เรียบร้อยโอเคตาเรา มาเลย เฮ้ย รอบนี้นะฉันไม่พลาดเหมือนรอบที่แล้วหรอกจะบอกให้นี่รวดเร็วรวดเร็วรวดเร็วอ๋อมันมีที่ยืนอยู่นี่หว่า โอเคโอเคโอเคไปตรงนี้กระโดดดีๆนะครับโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้โหมันพลิกลงไปเลย โอ้ ยไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะเนี่ย โอ้ยคนนี้มีผ้าคลุมด้วยนะเฮ้ยวิ่งดีๆนะเราบังสะดุดผ้าคลุมลงน้ำนะเฮ้ย นั่นไง <laughs> พูดไม่ทันขาดคำ <laughs> ไอ้บ้า เฮ้ยคนนี้น่าจะเก่งนะ ชนะมา7รอบแล้วนะครับ โหไหนดูซิคนเก่ง โอ้ยพลิ้วมาก เอาโอ้นี่ตรงเนี้ยเมื่อกี้ผมโดดปั๊บมันพลิกลงไปเลยอ่ะผมก็งงไง แสดงว่าเราต้องยืนตรงจุดแดงตรงกลางนะครับ โอ้โห อุ้ยอุ้ยได้ไหมเนี่ยโอ้ได้ โอ้ โอ้โหมันขึ้นกำแพงใหญ่เลยนะโลภมากนะครับกำแพงใหญ่บวกเงินตั้ง250กำแพงเล็กๆมีไม่ขึ้น <laughs> ไปขึ้นอันนู้นเอาจะได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมันโดดอะไรวะ มันโดดบนอะไรอะเมื่อกี้ โอ้โหชนะเว้ย เจ๋งจริง เราได้ที่3นะเฮ้ยเดี๋ยว ไอตัวผ้าคลุมนี่มันตายก่อนเราอีกไม่ใช่เหรอ เฮ้ยทำไมมันได้ที่2วะเฮ้ยได้ไงอะ เราไปไกลกว่ามันทำไมเราได้ที่3ดูสิ โอ้รอบนี้ ทางแคบ เราน่าจะได้เปรียบนะครับเราเล่น <laughs> เราเล่นในคอมไง มาคนต่อไปเราแล้วใช่ไหม มา เตรียมตัวให้ดีนะครับ เราจะต้องชนะบ้างอะ ไป let's go ดีๆดืบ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 อ่ะ โอ้โหอะไรวะ โอ้โหท่าวิ่งอีนางนี่ ยังไงยังไง ยังไง โอ้อ๋อเรียบร้อย <laughs> แค่ด่านแรกก็ยังไม่ผ่านกันเลยครับโอ้โหแท่นหรือว่าเรารีบเกินไปวะ เราอาจจะไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้นะ อ๋อวิ่งไปไหนลูก ทางนี้สิ ได้ไหมเนี่ย เอาเลือดเรียบร้อย ทำไมทุกคนไม่มีใครผ่านตรงนี้เลยอะ อ้าว จบเกมอย่างรวดเร็วเฮ้ยเราไกลสุดเราต้องได้ที่1ดิใช่ป่ะ เราไกลสุดอะ เอ้า ทำไมเรายังได้ที่3อีกเนี่ย เฮ้ยได้ยังไงครับผมว่าผมไปล้มแท่นหลังๆนะ อะไรวะ เอาดูเขาก่อนรอบนี้ จะได้จำเส้นทาง โหกระโดดเฉียง เอาลื่น โอเค รอบนี้ผมจะไม่ประมาทนะครับผมจะแบบไปทีละนิดทีละนิดเลยเพราะดูไอ้พวกนี้ท่าทางน่าจะไม่ผ่านด่านแรกแค่ผมไปช่วงที่2ได้ผมก็น่าจะชนะแล้วครับ วิ่งดีๆนะ ไอ้นี่เล่นในมือถือแน่นอน <laughs> สภาพแบบนี้ เอ้ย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 โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ มันผ่านได้ โหไปช้าแต่ว่าชัวร์เอาเรียบร้อย ตกน้ำซะแล้ว มาตาเราแล้ว นักกีฬาคนต่อไป เฮ้ย ดีๆช้าๆเลยรอบเนี้ย ค่อยๆไปนะครับ เราไม่ต้องรีบอะ แค่ให้ชนะก็พอแล้ว มา ตรงนี้อุ้ยพื้นเอียงนะ โอเค เฮ้ย โอ้โห ล่วงก่อน ผมกะว่าแบบ สวิงไงแต่ว่าไม่สวิงนะครับ เอาหมวกแดงเอาเรียบร้อยเฮ้ยผมว่าผมชนะแล้วล่ะรอบนี้ผมไกลสุดเลย ไม่มีใครไกลไปกว่าเราอีกแล้ว ขอแชมป์ไม่ชั้นเถอะนี่ถ้าไม่ได้แชมป์นี่กรรมการนะ ปากแตกนะกรรมการถ้าไม่ชนะอ่ะ เฮ้ย ทำไมได้ที่สองวะ ทำไมอ่ะมันนับคะแนนจากอะไรเนี่ย เฮ้ยงง มันนับคะแนนจากอะไรครับ โหเราคนแรกเลยเว้ยรอบนี้ ก็เอาดิมาดิ มาดิ คนแรกคิดว่ากลัวเหรอ รายการขี้โกง ชนะก็ไม่ชนะไปไกลที่สุดก็ได้ที่สอง ดีๆ มาเอาเว้ย รอบนี้ โอเค มา ถ้าไม่ชนะอีกนะมีเคืองอ่ะรอบนี้อุ้ยมองไม่เห็นว่ะ กระโดด ถ้าไม่ชนะมีเคืองมาเราเอามาอัน250เลยเราแบบโคตรเก่งโคตรเจ๋ง เอ้ยทำไมโดดไม่ได้วะ โดดไปดิทางเนี้ย ทางนี้ดิ มาชนะโว้ย เอ้า พอชนะปุ๊บมันเปลี่ยนด่านระดับความยากมาให้เราเลยครับไม่ต้องไปยืนบนแท่นแล้ว <laughs> อยู่ๆมันก็วาร์ปมาที่นี่เลย อ๋อ พวกเก่งจะมาอยู่ในด่านเก่งเหมือนกันใช่ไหมโอเคนี่ด่านที่สอง โอ้โหเรียบร้อยตกไปแล้ว โหเราต่อเลยนะ มา ขอชนะเลยได้ไหมไปด่าน3เลยอะ <laughs> มา เฮ้ยโอ้อันนี้อันใหญ่นะครับไม่ยากนะอันนี้ ด่านเมื่อกี้ยากกว่าอีก โอเค มา ตรงนี้โหนตรงนี้ต้องระวังนะครับ โอเค แล้วก็มาแผ่นไม้ตรงนี้มันจะไหลมันจะเลื่อนก็ไม่เป็นไรไม่ยากเลย อุ้ยระวังระวังระวังโอเคโหน โหนอีกทีว้าว อุ้ยชนะเวลาดีมาก เวลาดี เฮ้ยเดี๋ยวนะอุ้ยยังไม่จบเหรอยังมีต่ออีกเหรอ <laughs> นึกว่าจบแล้ว อันนี้อะไรวะ ไปยังไงโอ้โหไปอย่างนี้ มา โอ้โห อันนี้เป็นแบบ มา ผมอาจจะพูดน้อยนะครับเพราะว่าต้องใช้สมาธิเยอะมากเลยกับเกมนี้ มากระโดดซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเอ้ยนั่นขวานี่ซ้ายเอ้ยนี่ซ้ายถูกแล้วขวาซ้ายขวาเอ้ยล่วงขวา ไปไปซ้ายขวา เอ้ยชนะเว้ย โอ้โห สุดยอด ไป ลุยด่านต่อไปกันอย่างรวดเร็ว <laughs> มา ชนะรัวๆเลยนะครับโอ้เกมนี้มันจริงๆว่ะ โหอีกสาวคนนี้ ล่วงไหม โหยเก่งเว้ย เอาลงน้ำ ไอหมอนี่ใส่ผ้าคลุมสีเขียวด้วย ตายไป <laughs> อุ้ยเร็วจังอ่ะอุ้ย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  อุ้ยโคตรเก่งเลย ไวมาก โอ้ท่าดีทีเหลวนี่หว่า <laughs> โหยตัวนี้ พกดาบมาด้วยนะเฮ้ยหนักวางก่อนไม่ดาบนั่นน่ะ ชื่ออะไรเนี่ยเจนนี่อีเลเว่น โอ้ โห ไหวเว้ยไหวเว้ย อย่าพลาดตรงนี้นะเออเอาใจช่วยเอาใจช่วย <laughs> โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ตรงเนี้ย โอ้ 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 อุ้ย เอาลงน้ำ บอกแล้วหนักดาบ เอามาทำไมดาบน่ะ น่าจะตาเราแล้วไหมมา เราชนะรวดมาเลยนะครับเนี่ยยังไม่แพ้เลย เราก็จะไม่แพ้เหมือนเดิมครับมาเราอย่าประมาทครับไปทีละนิดแค่เวลาถึงก็พอแล้ว ไอ้พวกที่รีบเราปล่อยมันไปตั้งอยู่บนความประมาทไงชีวิตไม่เจริญหรอกว้า โหไป นี่ นี่ ไม่ประมาทอุ้ยตรงนี้กันมันขยับได้นะครับยืนดีๆ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเกือบไปแล้ว อย่าประมาทอย่าประมาท ไป ไป เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยยืนแล้วทำไมมันลื่นลงอ่ะ <laughs> เฮ้ยผมว่าผมเหยียบแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย ขี้โกงอะขี้โกง อ้าวแพ้เลย ใส่สร้อยเต็มคอเลยเว้ย ระวังนะหนักคออ่ะ มันจะถ่วงแกลงน้ำ ผมว่ามันไม่รอดตรงเนี้ย ปิ้วอุ้ยโหไปได้อุ้ยเร็วด้วยนั่นไงรีบ <laughs> อุ้ยทำไมมันหลายคนจังอะรอบนี้โปเตโต้นะครับอุ้ยนี่มันจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนี่นะ โอ้เสาหลัก สมแล้วก็เป็นเสาหลัก เร็วมาก อุ้ย โอ้ ไปฉุยฉลุยเลยนะครับฉุยอะไรวะ <laughs> เนี่ยตรงเนี้ยด่านวัดเซียน ด่านวัดเซียน <laughs> อุ้ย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  อุ้ยไปได้เว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเร็วมาก อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เบรกเลยเหรอ โว้ อุ้ยไม่เบรกเลย สมแล้วกับที่เป็นเสาหลัก โอ้ ชนะเลย เราต้องได้ที่สองอ่ะ ต้องได้ที่สองแล้ว นะ แน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวนะ เฮ้ยแล้วเราไม่ติดอันดับเลยเหรอ อะไรวะ เฮ้ย ขี้โกงและเกมขี้โกงเลย <laughs> โอเคครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ผมไปก่อนนะบ๊ายบาย